วันนี้ตำรวจนครบาลนะคะก็ออกมาย้ำมาตรการนะคะที่ห้ามเด็กอายุ สิบแปด ปีต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะออกนอกเคหสถานในเวลาหลัง ยี่สิบสอง นาฬิกานะคะซึ่งก็บอกว่าจะเน้นเฉพาะเด็กที่มีพฤติกรรมสุ่มเสี่ยงเท่านั้นนะคะและถ้าหากยังทำซ้ำเดิมผู้ปกครองก็จะมีความผิดด้วยถึงขั้นจำคุกค่ะ พลตำรวจตรีอำนวยนิมโนรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็ได้ชี้แจงถึงมาตรการพิทักษ์ป้องปกป้องเด็กและเยาวชนนะคะที่ห้ามเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีออกจากบ้านหลังเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาว่าเป็นมาตรการหนึ่งในการรองรับนโยบายของรัฐบาลให้ลดปัญหาอาชญากรรมลงร้อยละ ยี่สิบ ภายใน หก เดือนซึ่งก็จะเป็นช่วงเวลาที่สอดคล้องกับกฎหมายควบคุมร้านเกมที่กำหนดให้ปิดในเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาเป็นต้นไปซึ่งตำรวจแต่ละท้องที่นะคะก็จะออกตรวจถ้าหากพบเยาวชนที่มีพฤติกรรมอยู่ในร้านเกมและอินเทอร์เน็ตหรือว่ามั่วสุมหรืออาจจะมั่วสุมเสพยาก็จะมีการเชิญตัวมาทำประวัติที่สถานีตำรวจและก็เชิญผู้ปกครองมารับตัวด้วยและหากพบว่าเด็กมีพฤติกรรมซ้ำเดิมแสดงเจตนาว่าผู้ปกครองนั้นมีส่วนยุยงส่งเสริมหรือว่ายินยอมให้บุตรหลานประพฤติตนไม่สมควรก็จะมีโทษจำคุกสามเดือนปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะคะตามพรบคุ้มครองเด็กพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก อย่างไรก็ตามก็ย้ำว่าการควบคุมตัวเด็กไปที่สถานีตำรวจก็จะต้องดูพฤติการของเด็กเป็นหลักหากเด็กมีความจำเป็นที่จะออกจากบ้านไปเรียนพิเศษหรือว่าทำงานพิเศษก็จะไม่เข้าข่ายความผิดตามมาตรการดังกล่าวแล้วก็จะไม่ถูกจับกุมนะคะ
พอหลังสี่ทุ่มปั๊บ ตำรวจออกเลยครับ ออกตรวจพื้นที่พบเด็กตรงไหนในจุดที่ไม่เหมาะสมแต่ต้องไม่สมควรนะครับไม่ใช่ว่าเด็กไปเรียนพิเศษกลับมา เด็กไปหาหมอฟันทำฟันหลายซี่เลยใช้เวลาหลังสี่ทุ่มอันนั้นเหตุอันควร เด็กไป ฝึกงานที่ร้าน เค เอฟ ซี นั่นเหตุอันควร นั้น เอ็น จี โอ โปลิโอที่ไหนก็แล้วแต่ทำความเข้าใจให้จบทั้งเรื่องก่อน นะครับถ้าเขาไปแบบมีเหตุอันควรนั่นน่ะตำรวจจะไม่ไปยุ่งเขาเลยแต่ไม่มีเหตุอันควรนุ่งเกงขาสั้นไปเกาะราวสะพานอยู่ ไปมั่วสุมในร้านเกมมีพฤติการจะเสพยาเสพติดหรือจะเสพเครื่องดองของเมาตำรวจก็จะเอามาลงพัก แล้วก็มาทำประวัติถ้าผู้ปกครองมาพบหนึ่งครั้ง เด็กคนเดิมไปแล้วสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งและเด็กคนนั้นสอบพฤติการว่าจะไปทำผิดกฎหมาย สอบพฤติการว่าจะไปประพฤติตนไม่สมควรผู้ปกครองไม่เคยดูแลเลยหลายครั้งจะผิดพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก โทษจำคุกสามเดือน ปรับ สองหมื่น บาทนั่นคือการเอาโทษกับบิดามารดาผู้ปกครอง
พลตำรวจตรีอำนวยนิมโนนะคะก็ยังบอกว่าโครงการดังกล่าวจะส่งผลให้เด็กไม่ตกเป็นเหยื่อแล้วก็ไม่เป็นผู้กระทำผิดเองจนถึงขั้นเป็นอาชญากรนะคะหากมาตรการดังกล่าวดำเนินการอย่างจริงจังก็จะช่วยจัดระเบียบสังคมได้อีกทางซึ่งภายหลังก็มีการประกาศมาตรการดังกล่าวแล้วก็พบว่าผู้ปกครองส่วนใหญ่เห็นด้วยค่ะเนื่องจากสามารถควบคุมบุตรหลานของตัวเองให้อยู่ที่บ้านไม่ไปมั่วสุมกับเพื่อนได้ แต่องค์กรพัฒนาเอกชนเกี่ยวกับเด็กหลายหน่วยงานก็ยังไม่เข้าใจมาตรการดังกล่าวอย่างแท้จริง จึงรู้สึกไปว่าเป็นการละเมิดสิทธิเด็กและเยาวชน ซึ่งก็ย้ำว่าทุกอย่างเป็นไปแล้ว แต่พฤติกรรมของเด็กเท่านั้นนะคะ